หนูอะ คนอื่นอาจจะมีชอบใช้ฮะ
ที่ไปโรงเรียนแล้วนี่
ไปวันพุธพรุ่งนี้วันนี้วันจันทร์
อ๋อหยุดวันนี้วันหนึ่งพรุ่งนี้อีกวันเนาะแล้วก็ไปโรงเรียน เป็นทรงนักเรียนนะครับตอนนี้
ถ้าด้านหน้าก็ทำแบบนี้สวมฟันรองเบอร์4
ครับด้านหน้าใช้ฟันรองเบอร์ 4นะครับแล้วก็ครูดเลย
ฟันรองเบอร์ 4
ครูดแบบคลาดนะครับแบบไถนา
แบบนี้แหละไถไปธรรมดาเนี่ยลื่นขึ้นลื่นลงเนี่ยแบบเนี้ย
ครับ ครับ แต่มี ทีมงาน FC นะน้องๆเขาบอกว่า รุ่นนี้ถ้าชาร์จไปแล้วเสียบไฟไปต้องระวังหน่อยนึง
ไม่มีไฟ 3 โวลต์ไฟ3โวลต์
ไม่เป็นไรนะ อ๋อ
ตัวนี้เอาลิ้นแตะเองได้เลยไฟ3โวลต์นะ
ครับ
ลองแล้ว
กลัวมันจะเต็มไงกลัวมันจะเต็ม
ทดลองแล้ว ก็ตั้งแต่เจ้าเอามาให้ใช้ก็ใช้จนมันชินมือแล้วล่ะเนาะ
ครับชอบแล้วเนาะ
จนไอ้โจทย์เห็นยังเอาเนาะ แล้วก็ถอดฟันเบอร์4ออก
ถอดฟันเบอร์4ออกไถข้าง
ครับ
โอเคเลยครับวนด้านนี้ สำหรับคนที่หัดใหม่ก็ลองทำตามนี้นะครับผม
คันใหม่ลองดูครับระดับอาจารย์ผมก็ไม่กล้าบังอาจล่วงเกินหรอกครับผมก็ขอบพระคุณอาจารย์ด้วย
นะครับ
ที่ให้ความร่วมมือติชมต่อว่าด่าขานได้ครับ
ครับ
ผมไม่ว่าอาจารย์หรอกครับ
ทักทายกันได้นะครับแต่อาจารย์อ้อนไม่ได้เข้าไปเล่นก็เป็นผมนะครับ
ครับ ครับ
ไปพูดคุยไปทักทายอยู่ด้านในนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคน
ครับผมครับผม
เนี่ยไถมาด้านนี้นะครับผม
ทีนี้เราดูด้านหลังไถง่าย
ด้านหลังก็ไถไปอย่างนี้เลยเนาะ
ครับ
โอเคไถเนียนเลย
ที่เห็นดำๆนี่เหงื่อเขา เดี๋ยวเราก็เอาแปรงมาปัด
ครับ
ปัตเตอร์เลียนอันนี้ผมชอบใจตรงที่มันละเอียดฟันเขาทำฟันมาละเอียดดีแค่นั้นแหละครับ
ครับ
ถ้าฟันตัวอื่นมันหยาบห่างฟันมันห่าง ตัดได้เร็วตามใจผม ตามความต้องการของผม
ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเพื่อนๆ
ที่ส่งมาให้
และ FC ที่ส่งมาให้นะครับหลากหลายตัวเลยครับที่ส่งมาให้
มา หลากหลายตัวผมจะพูดรวมก็ได้จากสุราษฎร์ธานีจากอุบลราชธานีจากเชียงใหม่จากร้อยเอ็ด
ครับพูดรวม ครับ ครับแล้วน้องที่อยู่ร้อยเอ็ดที่เป็นนักดนตรีคนหนึ่งนะครับ
ครับ จำได้อยู่ครับวันนั้น
ก็ส่งของมาให้ส่งอุปกรณ์มาให้นะครับ
ส่งมาให้เดี๋ยวผมจะขอบคุณไปอีกทีหนึ่ง
จะขอบคุณอีกทีนะครับนี่
อันนี้พูดรวม
ก็ทักทายกัน
ทักทายก่อน
อยู่นะครับผม
ในขณะที่ติดตามอยู่
ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลาทักทายนะเพราะว่าผมก็ทำเพลงไปด้วยยังไงก็ฝากเพลงด้วยนะครับผมอยากมีใครมาละลายความโสดนะครับ
ครับ ครับ
เป็นผมเขียนนะครับจากศักดิ์เทพาแล้วก็จะมีดนตรีของอาจารย์เทคคอนสารนะครับ
คนนี้มาจากร้อยเอ็ดที่ฝากมาให้นี่
ยังไงอย่าลืมติดตามนะ ครับ
คน จุดที่เราเดินแนวขี่ดูเอาไม่ต้องพูดดอกเนาะ
พูดก็ได้พูดมาครับ ที่เราเดินแนวนะครับ
จุดที่เราเดินแนวทรงผมนักเรียนเหนือริมหน้าผากมาจนถึงโหนกศีรษะด้านข้างแล้วก็ขวัญ
ครับ ครับ
ด้านหลัง ด้านนี้ถ้าศีรษะบุ้มศีรษะเว้าศีรษะแหว่งเราก็เอาดูมุมหน้าผากอย่างนี้มันดำดำแล้วก็เอามุมหน้าผากเป็นแบบ แล้วเราก็เดินขึ้นอย่างนี้เดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นแก๊ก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 อย่างนี้ครับเนี่ยเดินขึ้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เดินขึ้นเดินขึ้นเดินขึ้นอย่างนี้นี่
อืม
เห็นไหมครับแล้วมันจะดูมุมตรงนี้เป็นแบบเนี่ยถ้าตรงนี้มีรอยด่างเราก็เอาตรงนี้ขึ้นเป็นแบบ
ครับ
เดินมุมขึ้นเดินมุมขึ้นเพื่อให้มีรอยกลมกลืนแล้วก็เดินมุมมานี่
ครับ ครับ
เชื่อมมาหาโหนกศีรษะ
ครับ
พอนึกถึงโหนกศีรษะแล้วเราก็อ้อมมาฝั่งนี้ นี่ถ้ามีรอยดำอย่างนี้ก็เราก็มาเล็มตรงนี้อีกหน่อยนึงนี่
ครับ
เดิมเดิมเดิมอย่างนี้ถ้ามีรอยขูดเขียนนิดหน่อยเราก็เขี่ยออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไว้ใช้อีกหัวหนึ่ง
ครับ
และอีกใบหนึ่งก็ใช้อีกหัวหนึ่ง
โอ้คุ้มเลยนะครับผมใบหนึ่งใช้ได้สองหัวเลยนะครับผม
คุ้มครับ ครับทีนี้เรามาดูว่า คุณภาพของเขานี่เยี่ยมจริงๆ เขาเป็นใบมีดโกนที่
อาจารย์อ้อนก็จะเสียบใส่เข้าไปเนาะ
เสียบใส่เข้าไปเพื่อที่จะ
ถ้าบางคนไปตกแต่งวิธีตกแต่ง
ตกแต่งนี้ก็ใช้พลาสติ
ใช้พลาสติกที่
กทำรายงาน
ทำรายงานนะปกรายงาน
แล้วเอามาพับครึ่งแล้วก็เอาค้อนทุบนิดนึง
อืม
แล้วมันจะแบน พอแบนเสร็จแล้วมันจะดึงเข้าดึงออกได้เห็นไหมครับ
ค้อนทุบ อ๋อค้อนทุบให้แบนนะครับแล้วเอาใส่โอเค
ค้อนทุบพลาสติกให้แบนแล้วก็เอามาใส่ใบมีดแล้วก็เอามาใส่กับตัวนี้มันจะแน่นแล้วโกนง่ายดูนะครับ
ครับ โอเคนี่วิธี
วิธีของตาออนเองอันนี้
แต่ถ้าใช้ คือใบมีดโกนของเรามีมาตรฐานแล้วเราก็เสียบเข้าไปเลยเนาะ
เสียบได้เลยเห็นไหมครับนี่พอเสียบใส่เสร็จ
เสียบได้เลย โอเคครับ
เรามาดูวิธีโกน
ครับ
ดูนะครับไม่ต้องใช้อะไรเลยตรงนี้ดึง
ครับ
สมมติเราจะโกนขนเนี่ยเราก็ดึงแพ็กลากยาวๆคมมากเลยเห็นไหมครับ
โอ้คมมากเลยครับ คมมากเลยครับนี่ครับเนียนเลยครับ
ปึ๊บนี่เห็นไหมทีนี้มาดูฝั่งนี้
ครับ
ดูนะครับการโกนนี่
วิธีโกนตรงนี้โกนยังไงครับอาจารย์บอกวิธี
เราก็จับแขกให้ตึงก่อนนะครับแล้วก็ดึงอย่างนี้แตะหนังให้ตึงอย่างนี้
ครับ
ลากมีดเบาๆปึ๊บ ทีนี้เราก็พลิกมีดกลับมา ดึงมาเพื่อที่จะหาเหลี่ยมหาฉาก อย่างนี้ครับเนี่ย
ครับ
นี่สมมติมันไม่ได้ฉากแล้วก็แตะไว้อย่างนี้ แล้วก็ดึงอย่างนี้ สมมติเราจะกันเหลี่ยมนะดูนะครับเหลี่ยมโค้งนี่เราก็ดึงใบมีดมันคมแตะมานิดนึง แล้วเราก็ดึงตรงนี้ขึ้นมานิดนึงเป็นรอยเหลี่ยมแล้วเราก็โค้งเหลี่ยมนี่ให้ได้เข้ากับโค้งหู
นี่จะเป็นรอยเหลี่ยมแล้วนะครับ ครับ
วิธีทำเหลี่ยมโค้งหูนี่
วิธีโค้งทำไงครับวิธีโค้ง
ต้องมายืนทางนี้นะครับ
วิธีโค้งต้องยืนด้านนี้นะครับวิธีโค้ง
ถนัด
ครับ
วิธีโค้งนี่เราแตะหนังด้านหน้านี่ให้ตึงแล้วก็นั่งแล้วก็ลากปลายมีดนี่ โค้งมาใส่กับริมใบหูนี่เราเล็งเอามือเรานี่เล็งใส่กับใบหูแล้วก็ลากมาให้โค้งเข้ากับจร มันก็จะโค้งแบบนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ดูนะครับ มันอันตรายแต่ว่าผมก็ค่อยๆทำแต่ว่าเราต้องเอามือตึงหนังให้ตึง ทำจรให้ยาวอย่างเงี้ยนี่เห็นไหมครับ
วิธีจะไม่ให้อันตรายคือต้องดึงหนังให้ตึงนะครับ
ต้องดึงหนังให้ตึงเนี่ยดึงหนังเงี้ยแต่ง
ถ้าไม่ตึงจะอันตรายนะครับ
แล้วก็โค้งตามใบหูเนี่ย นี่แหละครับ การใช้มีดโกนเสร็จแล้วครับเนี่ยจ่าย
อ๋อ
เขาหยุดโรงเรียน
นี่มาจากโคราชนะครับผม
เพราะว่าเขาเป็นวันหยุดสงกรานต์ไงวันนี้เป็นวันหยุดสงกรานต์ ตอนนี้ เสร็จแล้วแต่จะสอนวิธีการเหลี่ยมเพราะว่ามีดโกนที่การเหลี่ยมนี่
กันเหลี่ยมนะครับ
การเหลี่ยมนี่หนึ่งเราเอาหางคิ้วนี่ใส่กับมุมหน้าผากมันจะได้เหลี่ยมพอดี
กันเลยครับ ครับ
แล้วเราก็ลากมีดโกนคือเสร็จแล้วนี่ทีนี้ถ้าเราจะเอาเหลี่ยมตรงนี้ก็เอาวัดจากคิ้วเนี่ยมาริมใบหูเนี่ยให้มันได้ฉากเสร็จแล้วเราก็เอาส่วนโค้งนี่กับริมใบหูเนี่ยให้อยู่ในแนวเดียวกันดูอย่างนี้ครับปืด
ครับ
ปืดอย่างนี้ก็เป็นโค้งแล้วที่มาดูฝั่งขวา
ครับ
ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันเพราะเราเอามุมหน้าผาก กันตรงนี้เราก็เอามีดวัดดูก่อนอย่างนี้เห็นไหมครับ
ครับ
วัดว่าหางคิ้วกับเหลี่ยมเนี่ยมันเท่ากันมันตรงได้ฉาก
ครับ
เสร็จแล้วเราก็ดึงใบมีดมาตามเหลี่ยมที่ตรงกัน ปึ๊บ ส่วนโค้งก็ดึงโค้งอย่างนี้ เราวัดระดับนี้มานี่ให้มันได้ฉากคิ้วกับใบหูนี่
ครับ
แล้วส่วนโค้งนี่ก็จะเป็นส่วนเว้านิดนึง และตรงโค้งใบหูนี่เราก็โค้งโค้งโค้งตามอย่างนี้ครับนี่ กึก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 มาอย่างนี้แล้วก็มาทางนี้แล้วมาด้านหลังเนี่ย ด้านหลังนี่เราก็เอาตามแนวตีนผมคือ มีดมันคมอยู่แล้วแล้วก็จะถ้าเขาจะตัดเหลี่ยมเราก็ดูเหลี่ยมให้ได้เหลี่ยมเช่น ทำเหลี่ยม เห็นไหมครับอันนี้ไม่ได้ทำอันนี้เป็นรูปตัวยูเฉยๆ ขนอ่อนขูดขนอ่อนออกเฉยๆเห็นไหมครับ เสร็จแล้ว
ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับเสร็จแล้วครับ
โอ้ หาวเลยนะครับเพราะใช้มีด
โกน
Gillette
ยินเลต
London Bridge สีส้ม
ลอนดอนบริดสีส้ม
ลูกค้าก็เลยหาว
หาวพอใจประทับใจไม่มีบาดแผลดูนะครับ
ครับไม่มีบาดแผลนะครับเพราะโกนไปนี่จะหลับเลยนะครับเพราะนิ่มมากเลยครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานแล้วขอบคุณมากครับนายแบบ
คมมาก หลับเลยครับ ครับ สวัสดีครับ